กลับมาพบกันกับรายการราชรถมาเกย สิบสอง ราศีครับ สัปดาห์นี้เราจะนำคำทำนายของชาวราศีพฤษภมาบอกคุณผู้ชมครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนนั่นเองครับ เขาบอกว่าชาวราศีพฤษภครับ เป็นคนที่มีบุคลิก เป็นคนอดทน แข็งแกร่ง และถึกครับ มีความละเอียดรอบคอบ เจ้าระเบียบ รักสันติ และรักความสงบเป็นที่สุดครับ เป็นคนตรงไปตรงมา ไม่เสแสร้ง มองโลกในแง่ของความเป็นจริง ไม่ฝันเฟื่องครับ และที่สำคัญเลย เป็นคนเก็บเงินเก่ง มีเป้าหมายในชีวิต รักครอบครัว และเพื่อนพ้องเอามากๆเลยครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะฮะ เป็นมนุษย์ที่ชอบทำงาน ชีวิตเกิดมาเพื่อทำงาน มีความอดทนและแข็งแกร่งเอามากๆครับ พวกเขารักครอบครัวเพื่อนพ้อง นึกถึงคนข้างหลังก่อนเสมอ และสำหรับรถยนต์ที่เหมาะกับชาวราศีพฤษภครับ จึงเป็นรถอเนกประสงค์อย่าง เอส ยู วี ที่มีขนาดใหญ่ จุของได้เยอะ และประหยัดคุ้มค่าครับ มาเสริมดวงความปลอดภัยกันต่อ โดยยาง Roadx รุ่น อาร์ เอ็กซ์ Quest เอส ยู ศูนย์ หนึ่ง เป็นยางรถยนต์ประเภท เอส ยู วี หรือยางสปอร์ต เป็นยางคุณภาพสูง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ และเป็นยางนุ่มเงียบครับ คุณสมบัติของยางรุ่นนี้ใช้กับรถเก๋ง รถยนต์นั่งส่วนบุคคล และรถยนต์อเนกประสงค์นั่นเองครับ อย่าลืมติดตามชม ราชรถมาเกย สิบสอง ราศีกันนะครับ มาดูว่าคราวหน้าเราจะเอาคำทำนายของราศีไหน ลัคนาใดมาบอกเล่ากันต่อนะครับผม มาดูกันว่าราศีไหนใช้รถประเภทอะไร เหมาะและถูกโฉลกกับคุณบ้าง ติดตามชมกันนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ